ยำยำคัพคว้าตัวทิกเกอร์-อชิระ เทริโอเป็นพรีเซนเตอร์คนแรก มาพร้อมแพ็กเกจดีไซน์ใหม่เอาใจวัยรุ่นให้กล้าทำตามฝันในคอนเซปต์ยำยำคัพจัดเลยครับ ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มาเอาใจลูกค้าแต่ละเจเนอเรชันเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับแบรนด์ที่คนไทยรู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดีสำหรับผลิตภัณฑ์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยำยำคัพโดดเด่นด้วยรสชาติที่มีให้เลือกหลากหลาย โดนใจทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ชื่อนี้ก็ยังครองใจคนไทยเรื่อยมา ล่าสุดยำยำคัพภายใต้การผลิตและจัดจำหน่ายโดยบริษัทวันไทยอุตสาหกรรมการอาหารจำกัด สะเทือนวงการบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอีกครั้ง ด้วยการปรับเปลี่ยนแพ็กเกจดีไซน์ใหม่ครั้งใหญ่แบบยกเซตทั้ง หก รสชาติ ได้แก่ รสต้มยำกุ้ง รสหมูสับ รสต้มยำกุ้งน้ำข้น รสต้มยำทะเลหม้อไฟ รสสุกี้ทะเล และรสหมึกมะนาว ไม่เพียงเท่านั้นยังถือโอกาสดึงนักร้องนักแสดงหนุ่มหน้าใส ทิกเกอร์-อชิระ เทริโอ นั่งแท่นพรีเซนเตอร์คนแรกของ line product นี้ อีกทั้งยังเปลี่ยนพื้นที่สยามสแควร์ลานบล็อกเค หรือลานสีฟ้า ให้กลายเป็นพื้นที่ของคนรุ่นใหม่ ได้ออกมาทำตามความฝันกับแคมเปญใหม่ ยำยำคัพจัดเลยครับ
ก็สำหรับงานวันนี้นะคะก็ยำยำคัพจัดเลยครับนะคะก็เกิดขึ้นมาจากการที่เรามองถึงกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะน้องๆที่เป็นคนรุ่นใหม่ Young Generation นะคะแล้วก็วันนี้ก็เลยมีความสุขมากๆเลยที่ยำยำเนี่ยได้น้องทิกเกอร์มาร่วมงานด้วยนะคะกับงานวันนี้ค่ะ
อะไรที่ตัดสินใจเลือกพรีเซนเตอร์เป็นครั้งแรกเขาปกติไลน์ครับ
ค่ะก็จริงๆยำยำไม่ได้มีพรีเซนเตอร์มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็ แต่น้องทิกเกอร์เรามองเห็นว่าทิกเกอร์เองเนี่ยเป็น young generation นะคะแล้วก็ด้วยสไตล์ของทิกเกอร์เนี่ยเป็นเอ่อเป็น positive nice guy นะคะแล้วก็เอ่อ เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่นะคะเราก็มองว่าน้องทิกเกอร์เนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่ชัดเจนแล้วก็เหมาะที่จะเอ่อมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเราในยำยำคัพจัดเลยครับแคมเปญครั้งนี้นะคะ
เออนะ
เออทิกเกอร์เป็นไงบ้างเขาชูเลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์
Nice <laughs> คือผม
เนี่ย
แบบ ผม happy มาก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 ครับว่าการการที่ผมได้เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยมัน เป็นความฝันของผม แบบหนึ่งอะครับมันเป็นความฝันของผม แล้วด้วย message ของของโปรเจกต์ยำยำคัพเนี่ยมันมันมันเป็น มันเป็น message ที่แบบ Chase your dreams ทำตามความฝันก้าวผ่านความกลัวความไม่กล้า และการที่ผมได้มาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแบบเราจะได้สื่อ message นี้ แล้วทำความแบบทำตามความฝันพร้อมกัน มันเป็นสิ่งที่ผมแบบรู้สึก happy และโชคดีมากๆ แล้วผมขอบรู้สึกขอบคุณมากๆครับ
อืม
รู้สึกขอบคุณมากๆครับ
อย่างมีหกรสชาติเราชอบอันไหน
จริงๆ พูดบนเวทีแล้วครับ แต่ผมเป็นคนแซ่บนะครับก็เลยต้องต้องทานต้มยำกุ้งครับผม
จริงๆเราแซ่บแค่ไหนเราเลือกรสแซ่บ
แซ่บแค่ไหน
เพราะเราเลือกรสแซ่บเราต้องแซ่บแค่ไหน
ก็ตอนนี้ตอนนี้กำลังแอบแอบแซ่บอยู่ครับเดี๋ยวมันจะค่อยเพิ่ม
แอบแซบ
ค่อยๆเพิ่มครับผม
ซึ่งแม่ไม่รู้แน่นอน
เดี๋ยวต้อง
แม่จะรู้วันนี้แหละ
ใช่
เออเออ
ฝากติดตามแคมเปญนี้หน่อยค่ะแฟนๆใช่
เออเพราะเห็นเปลี่ยน rebrand ด้วย
ครับ
rebrand อันนี้ใช่ไหม rebrand ค่ะ
ก็ยังไงก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะคะสำหรับวันนี้ที่มารอเอ่อให้กำลังใจกับยำยำคัพกับน้องทิกเกอร์นะคะสำหรับแคมเปญใหม่ยำยำคัพจัดเลยครับนะคะก็สำหรับแคมเปญนี้นะคะเราจะมีโรดโชว์ทั่วประเทศนะคะทั้ง school tour แล้วก็ทั้งในมหาลัยต่างๆนะคะก็ฝากติดตามผลงานของน้องทิกเกอร์กับยำยำคัพด้วยนะคะก็สำหรับแคมเปญนี้เรามั่นใจว่าเอ่อเราจะ target ไปที่กลุ่มน้องคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็จะเข้าถึงในวัย young gen ทุกคนนะคะแล้วก็ทุกคนที่มีความฝันก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับทุกๆฝันของคุณนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ทิกเกอร์ฝากลูก
ครับแล้วก็ repackaging ใหม่นะครับ ก็จะมีพี่ยัมสเตอร์มาเป็นคนคอยให้กำลังใจให้กับทุกคนทำตามความฝันนะครับ ต้องจัดเลยครับวัยรุ่นมันต้องอย่างนี้ครับ ถ้าจะทำตามความฝันให้สำเร็จ คือก้าวผ่านจุดที่กลัวจุดที่ไม่กล้า พี่ยัมสเตอร์จะคอย สนับสนุนคอย support ตลอดครับ
ขอบคุณ